สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับตอนสายๆนะครับผมอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้นะครับได้มานำนะครับหอมบัวเลยนะครับผม ลงมาปลูกสู่แปลงนะครับผมแปลงสาธิตนะครับที่จะมานะครับสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับในวันนี้นะครับผมคือนะครับวิธีปลูกลงแปลงดินนะครับ วิธีแบบตัดยอดและก็ ไม่ตัดยอดนะครับผม เราปลูกให้ดูนะครับในแปลงเดียวกันเลยนะครับผม คอยติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปนะครับผมว่า แบบตัดยอดและแบบไม่ตัดยอดนะครับแบบไหนจะสวยและก็ติดเร็ว แทงยอดเร็วกว่ากันนะครับผมคอยติดตามนะครับผมผมจะไม่บอกนะครับผมเพราะว่าผมทดลองปลูกมาแล้วทั้ง2วิธีนะครับผมเอาเป็นว่านะครับคอยดูแล้วก็ติดตามนะครับในคลิปต่อไปนะครับผม เราก็จะมาบอกนะครับวิธี สูตรวิธีปรุงดินนะครับแบบคร่าวๆในวิธีการปลูกหอมนะครับบัวเลยนะครับผมแปลงนี้นะครับเป็นแปลงดินนะครับผมอัตราส่วนในนี้นะครับผมปุ๋ยคอกนะครับ1ถุงนะครับ1ถุงปุ๋ยนะครับ1กระสอบนะครับ แล้วก็ พรวนกับดินเลยนะครับผมกับดินเก่านะครับในนี้เลยนะครับผมแปลงนี้นะครับประมาณแปลงเท่านี้นะครับปุ๋ย1ถุงนะครับ ผสมคลุกเคล้าลงไปในนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ตีดินให้แตกให้ร่วนซุยแล้วก็นำต้นหอมนะครับ ลงปลูกแบบนี้นะครับผมต้นหอมเราจะใส่1 ถึง 2 กีบแค่นั้นเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม เราจะไม่ใส่เยอะนะครับหอมหมดเลยนะครับผมเขาจะแตกกอเร็วมากนะครับผมใช้เวลาแค่1เดือนนะครับแตกกอนะครับผมนี่นะครับวิธีการปลูกดูนะครับตัวอย่างนะครับแบบนี้เลยนะครับผมนี่วิธีหนึ่ง นะครับวิธีปลูกแบบตัดยอดนะครับผมและด้านข้างตรงนี้นะครับผมคือวิธีนะครับ ปลูกแบบไม่ตัดยอดนะครับผมเราก็ใส่1 ถึง 2 ต้นนะครับเหมือนกันนะครับผมนะครับ เพื่อนๆก็คอยติดตามรับชมต่อไปนะครับผมหลังจากที่เราปลูกนะครับ ดูระยะห่างนะครับประมาณนี้นะครับผมปลูกแล้ว หลังจากที่นำต้น หอมนะครับลง ปลูกนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะ นำนะครับแกบนะครับ จะใช้แกบดิบหรือว่าแกบหมักนะครับก็ได้นะครับผม ลงมานะครับโรยนะครับคลุมหน้าดินไว้แบบนี้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงนะครับหน้าหนาวนะครับ อากาศก็จะ แห้งนะครับ แห้งนะครับ เราก็เลยใช้แกบมาคลุมหน้าดินเพื่อให้ดินชุ่มนะครับนานๆนะครับผม นี่นะครับแบบนี้เลยดูตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับผม วิธีนะครับปลูกหอมบัวเลยนะครับของ ทางสวนเรานะครับผม แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับผมจะนิยมนะครับปลูกในเข่งนะครับเพื่อยก ระดับดินให้สูงขึ้นจากพื้นดินนะครับผมเพราะว่าถ้าปลูกในแปลงดินนะครับส่วนมากที่ผมเคยปลูกมาแล้วหลายครั้งนะครับและก็หลายปีนะครับจะทำนะครับให้หอมนะครับแคละแกนและก็เน่าเสียนะครับไม่โตนะครับส่วนมากจะเน่าตายนะครับผมเพราะว่า หอมบัวเลยนะครับไม่ชอบ ชื้นนะครับ ผมชอบชุ่มแต่ไม่ชื้นนะครับ ชุ่มแต่ไม่ชื้นฟังดีๆนะครับ ผมชอบชุ่มแต่ไม่ชื้นนะครับ แต่ถ้าปลูกหน้าฝนนะครับ ปลูกลงดินแบบนี้นะครับ ดินจะชื้นนะครับ เพราะว่าฝนจะตกวันเว้นวันบางทีก็ตกติดต่อกันหลายวันนะครับทำให้ต้นหอมบั่วนะครับ เน่านะครับ เสียแล้วก็ตายนะครับ ผมเสียหายนะครับ ผมแต่ถ้าเราปลูกใส่เข่งนะครับ ยกเข่งขึ้นนะครับ เหมือนที่ผมปลูกนะครับ หอมบั่วเลยจะชอบมากนะครับ ผมชื้นนะครับ ไม่ชอบนะครับ ชอบชุ่ม ชื้นไม่ชอบนะครับ ชอบชุ่มแต่ไม่ชื้นนะครับ เดี๋ยวเรานะครับคอยมาติดตามนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงสาธิตนะครับ หลังจากนะครับ ถ้าผ่านไปนะครับวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ยังไม่ถึงเนาะแต่เราจะเล่าให้ฟังนะครับคร่าวๆนะครับ ผมหลังจากปลูกไว้นะครับ ปลูกไปนะครับ ประมาณ 7-10 วันนะครับ ต้นหอมก็จะเริ่มนะครับ แทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับสำหรับไอ้ที่ตัดยอดนะครับ และก็ตัวใหม่นี้นะครับ ผม ใบเก่าก็จะแห้งลงไปนะครับ เราก็จะนำนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ มาโรยนะครับ ใส่เลยนะครับ ด้านบนนี้เลยนะครับ ผมแล้วก็ คลุมทับนะครับ ด้วยแกลบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมแล้วก็รดน้ำนะครับ ถ้ามีเวลาก็เช้าเย็นนะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็เช้าครั้งเดียวนะครับ ก็ น่าจะได้นะครับ ผมนะครับถึงยังไงก็คอยติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ ให้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับ ผมว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับของหอมนะครับ หอมแปลงนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ ผมสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับ หรือว่าคนที่รู้แล้วก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ผมเดี๋ยวติดตามนะครับ ตอนต่อไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมใครยังสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สอบถามกันได้นะครับ ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ